สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาบอกถึงขั้นตอนในการถอดวินชิลของเรานะครับ ซึ่งรถที่เราเห็นอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนี้ก็จะเป็น CBR150R นะครับ มันถอดกันยังไงโอเคเรามาเริ่มขั้นตอนในการถอดกันเลยแล้วกัน อุปกรณ์ที่ควรจะมีนะครับอย่างแรกก็คือนี่ เรียกอะไรอะ หกเหลี่ยมใช่ไหม หกเหลี่ยมหนึ่งตัวแล้วก็ไขควง ก็ใช้แค่นี้ครับ เริ่มแรกเลยก็คือทำการถอด ชุด แฟริงด้านข้างนะครับทางซ้าย ทางฝั่งขวาของตัวรถและก็ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับซึ่งขั้นตอนในการถอดผมก็เคยทำวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วโอเคเราข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยแล้วกัน ต่อมา เราก็มาขันสกรูนะครับ ซึ่งในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือผมทำการถอด ชุดกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วครับก็คือต้องถอดอย่างนี้เลยนะครับถอดออกแล้วถอดออกหมดแล้วเหลืออะไร เหลือสกรูตรงนี้ ก็ถอดไปแล้ว ถอดไปแล้ว ต่อมาครับเราก็ทำการถอดสลักที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเอ๊ะมันถอดกันยังไงมันจะฝังอยู่บริเวณสองข้างด้านซ้ายขวา ฝังบริเวณด้านซ้ายด้านขวาครับอย่างเรามองทะลุไปเราก็จะเห็นนะครับมันจะอยู่ตรงนั้นก็จะมี1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวซึ่งวิธีการถอดนะครับโดยปกติมันก็จะอยู่อย่างนี้เนาะเรามาดูการทำงานก็แค่เราใช้ปลายไขควงกดลงไป มันบุ๋มหรือพุช ลงมาแบบนี้ นะครับตัวคลิปล็อก นะครับมันก็จะหดเข้าไปอยู่ในช่องเก็บของมัน แล้วก็ ดึงออกได้เลยดึงออกมาได้เลยครับขั้นตอนนี้ก็ไม่ยาก นะ ดึงออกมาแล้วเราก็จะกดพลาสติกชุดด้านในนะครับกดให้มันคลายตัว เห็นไหม มันคลายตัวด้านข้างนี้ก็เหมือนกันครับมันจะอยู่อย่างนี้เนาะ แล้วก็ถอดออกมามันก็จะคลายตัว ทั้งซ้ายทั้งขวาทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเอาให้หลวมแบบนี้เลย ต่อมาครับเราก็ใช้ประแจ เบอร์12ในการถอดตรงไหนคือเราถอดชุดแฟริงด้านข้างแล้วเนาะแล้วก็สามารถล้วงเข้ามาข้างในเห็นมือผมไหมครับนะฮะแล้วก็จะเจอน็อตอยู่2ตัวนี้ครับน็อต2ตัวตรงนี้ แล้วก็ทำการถอดครับเนี่ยฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวอย่างนี้ซึ่งผมได้ถอดออกมาแล้ว หมุนถอดก็หมุนทวนเข็มก็คือถอด โอเคถอดแล้วทำไงต่อถอดแล้วตัวล่างเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับส่วนตัวบนขยับออกครับ ขยับทำไมเพราะว่ามันจะสามารถหัก หน้ารถของเราออกได้ แบบนี้ เห็นไหมครับ นะ ก็เล็กๆแค่นี้ครับแต่ว่ามันจะทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ครับชุด น็อตตัวบนถอดออกนะครับตัวล่างเก็บไว้เอาไว้ยึดต่อมาแล้วก็ทำการ ใช้หกเหลี่ยมของเราเนาะหมุนเอาสกรูพวกนี้ออก จึ๊บจึ๊บ1 2 3 4โอเค ออกแล้วจะได้อะไรอ้อเดี๋ยวผมข้ามขั้นตอน เราต้อง เอาตัวพลาสติกชุดนี้ออกก่อนนะครับ ถอดแล้วครับฝั่งด้านนี้ก็จะอยู่อย่างนี้เนาะ ซ้ายขวานะครับ จำไว้นะครับ มันจะถอดยากนิดนึงแล้วก็ล้วงนะครับเทคนิคก็คือ ล้วงเข้ามา ใต้ชุดแฟริ่งนะครับ นิ้วเกาะครับตัวนี้มันจะเกี่ยวอยู่กับตัวชุดเรือนไมล์ ก็ดึงออกมา ดึงเสร็จไปไหนต่อแล้วก็ ถอดชุดเรือนไมล์ครับดึงมันอาจจะแน่นหน่อยนะครับขยับซ้ายขวาเพราะว่ามันจะเป็นสลัก ยึดลงไปกับตัวชุดโครงเหล็กตัวนี้ ขยับ มันจะแน่นหน่อยฮะ คือผมถอดบ่อยมันหลวมแล้ว <laughs> นะครับสลัก1ตัวแล้วก็2ตัวจะยึดเข้าไปในชุดโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเอาวางไว้ โอเค พอเราทำการถอดชุดเรือนไมล์ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ดันนะครับยก หน้ามันเชิดขึ้นแล้วก็ใช้ น็อตของเรานะครับที่ถอดออกมาก็เสียบเข้าไว้ ส่วนขั้นตอนเมื่อกี้ผมก็แค่ถอดเรือนไมล์เฉยๆนะครับ เสียบไว้ทำไมเพราะว่าตัวนี้ก็จะมีสลักในการดึง มาด้านหน้าเหมือนกัน ก่อนขยับนะครับก็หมุนสกรูครับหยุดตรงนี้เห็นกันไหมเอ่ย นี่ผมบังเนาะ ฝั่งด้านนี้1ตัวครับฝั่งด้านขวารถ1ตัวฝั่งด้านซ้ายรถ อยู่ตรงนี้อีก1ตัวเมื่อขันสกรูก็ใช้น็อต ได้ใช้สกรูนะครับไขควงขัน แล้วก็ดึงมาด้านหน้ารถตัวรถได้เลย ดึงเบาๆนะครับมันจะมีสลัก2ตัวนี่1ตัว2ตัว เบาๆครับออกแน่นอนครับแต่ว่าขยับนิดนึงครับ หลุดออกมาแล้ว แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สาย ต่อเข้ากับเรือนไมล์ก็ถอด ครับก็สามารถถอดออกได้แล้วเนาะนี่ก็เป็น หน้าตา ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ชุดเดิมก็เรือนไมล์ครับ ก็ถอดออกแล้วคราวนี้ก็ง่ายครับพอถอดหัวตัวนี้ออกได้แล้วก็ถอดตัววินชิวได้ง่ายเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการถอดแล้วก็วางไว้เนาะก็หากระดาษแข็งอะไรมารองแล้ว หงายมันขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีสกรู2ตัวนี้เราถอดไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาแล้วก็ถอดตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5แล้วก็ตัวที่6ทั้งหมดก็จะมีอยู่6ตัวนะครับในการถอดชุดไฟหน้าทั้งหมดนี้ ใช้ไขควง มาเริ่มการถอดกันเลยครับ หลังจากที่ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะถอด ตัวนี้เนาะ ถอดสกรูทั้ง4ตัวออกแล้วก็ ตัวนี้จะยากจะใช้เทคนิคนิดนึงครับ ก็ขยับ หัวน็อตทั้ง ซ้ายขวาขยับ แล้วก็ดึงแบบนี้นะครับดึงแบบนี้ ก็จะหลุด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นวิธีการถอดนะครับ ส่วนวิธีการใส่ก็ทำย้อนกลับขั้นตอนในการถอดวิธีเดิม แต่ของผมจะทิ้ง ไม่ใช่ทิ้งเนี่ยผมจะถอดตัววินชิลของเดิมไว้ เพราะว่าผมจะใส่ตัววินชิลใหม่ของ CB500X ส่วนวิธีการประกอบก็ทำเหมือนเดิมครับ ย้อนกลับขั้นตอนเดิมก็ไม่ยากอะไรนะ คิดว่าน่าจะไม่ยาก ลองทำดูครับ ทำได้ก็ลองครับ ทำไม่มั่นใจก็ ค่อยๆทำดูก็ได้ครับ สำหรับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ขั้นตอนในการถอดชุด วินชิลนะครับ อาจจะต้องรื้อเยอะหน่อย แต่ว่าไม่ยากเกินความสามารถหรอกครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็คือ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆโดยการ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ